สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนใช้แอป VPaint นะคะ ทุกคนลงสียังไงทำโลโก้ยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยเข้าไปเลยค่ะเข้ามันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดไปแบบนี้ค่ะแกลเลอรี่ของฉันนะทุกคนทุกคนก็จะมีเข้ามาหน้าแบบนี้แล้วนะคะ บาง iPad เขาก็จะมีตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะกดไปตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนเลือกหน้านะคะ เราจะเลือกหน้าเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ อย่างแรกก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราอย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนดูตรงนี้นะคะ มันจะมีสีสีตรงนี้ให้ทุกคนกดไปเลยค่ะ มันก็จะมีสีตามใจชอบของทุกคนได้เลยนะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคน อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนนะ ไปเลือกตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เลือกวงกลมตรงนี้จ้ะ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนใหญ่ๆเลยนะคะ ใหญ่เยอะยิ่งดี แล้วอย่าลืม แล้วทุกคนกดมาตรงนี้ค่ะ กดมาตรงนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลือกสีตามใจชอบได้เลย เราจะเลือกเป็นสีแบบนี้นะทุกคน แล้วก็จะได้ อันนี้บอกเลยนะ ก็ต้องไปเลือกตรงนี้ก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นหัวปากกานะทุกคน คนสามารถใช้เลยนะ เลือกตามขนาดตามใจชอบได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน แบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลื่อนเลื่อนก่อน เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเนาะนะอันนี้เราขอเลือกเป็นแบบโคตรใหญ่เลยนะทุกคน เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนแป๊บนึงนะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนไปเลือกรูปภาพได้เลยนะทุกคนนี่กดมาตรงนี้นะ แล้วก็กดมาตรงนี้นะทุกคนเออแล้วก็กดมาตรงนี้นะทุกคน เอาไม่ใช่ เดี๋ยวทุกคนกดมาตรงนี้ สามารถเลือกรูปภาพเราขอเลือกรูปภาพก่อนนะ จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนลบรูปภาพแบบนี้เลยแต่ทุกคนคือแบบลบได้แบบนี้เลยนะทุกคนสามารถลบได้เลยคือบอกเลยนะสามารถลบรูปภาพได้เลยนะทุกคนเอาลบเลยนะทุกคน มีแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบ เดี๋ยวเราจะใส่สีนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นแบบนี้ก่อนครบเปลี่ยนก่อนนะทุกคนก็กดเข้ามาในที่เดิมนะทุกคนเราก็จะเลือกเป็นสีขาว แบบนี้นะทุกคน แบบนี้ก็ได้แล้วนะ บ๊ายบาย